อยู่ฝั่งนู้น
สวัสดีครับวันนี้เรามา cast เกมอะไรวะ PES สองพันสิบสาม กันนะครับโอ้ย
เฮ้ย สองบอล
And here we have Portugal against
ทีมเราจะกับอะไรนะ
บราซิลบราซิล
Brazil.
บราซิลเจอกับโปรตุเกสครับนี่
I'm John Champion, alongside me is Jim Beglin, and
หน้า โห
พี่เหยินกับพี่ โดครับ
we're enjoying the atmosphere inside the
เฮ้ยเรา
มา
unique
มาเจอกันอีกครั้ง
แล้ว
stadium that is
โปรตุเกสได้เปิด
Wembley.
นะครับไม่ใช่ว่าโปรตุเกส
Well, thank you. I think this is a brilliant atmosphere awaiting these players today.
ศึก ล้างตาศึกล้างตา
I can't wait for this one to start.
เอามา
ล้าง
เฮ้ยวันนึงกูสีแล้วอ๋อ
แหลบอีก
แหลกโอ้ยแหลก
ไหนเขาอัดเนี่ย
ไปแล้วก็มึงอัด frame rate อยู่อะ frame rate มันก็แค่สามสิบเอง
ไปแล้ว
เฮ้ยเป็นนึงสีอะไรอ๋อสีแดงเงี้ยลืม
เกือบโดนแล้ว frame rate สามสิบอะ
ทำไมวะ
ก็เทพดิ
อ๋อ
Cristiano Ronaldo.
แหลกไอ้สัส
Fabio Coentrao.
โอ้ มามา
เราเล่นเล็กไปหน่อยนะครับ
อืม
เอ้ยเราก็เลื่อนให้คนอื่นภาค
No, that won't be finding its target.
โอ้ยมองไม่มองไม่ได้เลยว่าบอ
Alexander Pato.
บอล
ไปแล้วครับ
โอ้มาโดพี่โดก็มาแล้ว
อ่า ไปแล้วโรนัลโดไปแล้วฮะตอนนี้
อีไปได้ปะล่ะ
ไป วิ่งนะเจ๊
Loses out in a position of some promise.
โดส่งให้เพื่อนเปิดมาในข้างในครับอยากเอายังไง
อี ไปแล้วไม่เข้าให้มันรู้ไป
Could be a chance now.
ครับ
โอ้นานี
เรียบร้อยครั่บ
นานี่
น่า
That really puts them in charge early on.
โอ้ หนึ่งศูนย์แล้ว
บอลได้
บราซิล
Well, now that they've got their early reward for such a bright start,
ตึง
นาที
they have
ค่ะ
นี่
every chance of taking control of this match.
โชว์สักนิดนะครับนานี่อ้า
They must push on.
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เอให้เอได้ออกเสียง
อะไรครับ
He was allowed far too much space.
ดูดูภาพ replay ครับ
Well, he did very well to get a shot away and score because it's hard to take a pass on the move, but that was very tight.
อะไรวะ ครับ มา ไม่ไม่ยิงด้วยนี่ยิงตรงนานี่ล้มเลยรอรอนะกดเริ่มเกมต่อ
อะไรเนี่ย
We didn't have to wait long for the first goal.
นาทีที่อะไรวะอ๋อนาทีที่หก
นี่เกมเกมเกม
Well, that's what you
นะ
ไอเกม
know about the
เกม
ไอเกมตัวที่มึงชอบน่ะเนย์ม่าเนี่ย
start to a match. Pace,
เนี่ย
ไหนอะ
energy, and a
เนี่ย
เนม่า เน
เนี่ย
real cutting edge.
ม่า
เนี่ยเดี๋ยวผมเลย
What a good, good
เนเน
แผ่นคล่อง
omen.
ม่า
วิ่งอย่างเร็วอะในเกมอะโอ้โห
โอ้
Poor challenge.
ดูดิ
Free kick given.
อะไรกันเนี่ย
อะไรนะอะไรเขาเรียกว่าอะไรแพ้พานไง
นอกจอได้
อ๋อ
ก็ได้ตอนเนี้ย
เออ
ยา
João Pereira. Here's
ดูด้วยไอ้การเอา
เกมดูดีมากผมมึงเท่เกม
มาแล้ว
เอ๊ะดูไอ้การเอาไม้เข้ามา
เปิดไปแล้วแป๊บนึงเล่นเกมอยู่โอ้ยปรับเอาเตะออกไอ้
Daniel Alves.
บาสไม่ไปเล่นแล้วไงวะ
เหี้ย ฮะ
บาส
บาสไม่ไม่ไม่เล่นเกมกัน
อ่ะเออแล้วไม่ทำ
Daniel Alves.
เออ
Here's Fernandinho.
เล่นเกมกับน้องบอลนะศึกล้างตา
ล้างตา
ล้างตาครับ
ตอนแรกจะเล่น
เห็นน้ำลึก
ตอนแรกจะเล่นบราซิลไอ้เหี้ยแม่งแย่งกู
Already on the score sheet. João Pereira.
ไปไงต่อครับนาน
ไอ้ดูบอลดูตัวเขาวะ
เอ้ยโอ้ย
มันดีวะ
โอ้โหเนม่าเกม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 
หลอกล่อ เล่นจังไรอะอะไรอะ
Can he now find a finish?
หลอกกันเนม่าผมอะ
แล้วใหม่เนม่ามาโอ้เนม่า
เนี่ย
เนมชื่อเนม่าไม่ใช่เนม่าเนม่าวะ
Velet.
เนม่า
A fine display of slick
เนม่า
เอ้า
passing.
มีส่งอะ
Neymar.
เนอะไรเนหมา มันบอกเนหมา
เนม่า
อะไรอะ
ไปแล้วโอ้ย
Thiago Silva.
เรื่องเกมให้ดูที่ผม
พี่เหยินเรา
Hulk.
ตังค์เงี้ย
ชุบ
Intercepted.
เออเอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยตุดโอ้ยโอ้ย
อ่าพี่เหยินพี่เหยินพี่เหยินไม่ได้แดกผมลอกพี่เหยิน
Listen, when he congested through the centre of the pitch like that, they'll threaten more from the wider positions.
นี่กลับ มาสู่เอานึก ว่าพี่
ขอบคุณมาก
คือเรือไข่เดือสอง
ไปแล้ว
Fabio Coentrao.
ต่อบอลส่งไปแล้วโรนัลโด
เออ
สามไม้ยังเร็วโอ้
นะคะ
โห
Through the middle he goes.
จังหวะนี้ยิงก่อนเลยครับโอ้โห
อะไร
เอาสองศูนย์ อย่างเดียวเลยอะ
Oh, that was a fine solo effort.
เยี่ยว
I thought he showed wonderful feet there. He's definitely one of the best dribblers around in the modern game.
เอาสองไปแล้ว โกออกมาสักเตะเตะเตะแต่ไม่เตะทิ้งแล้วเอ้ยเกือบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่เตะอยู่
Fabio Coentrao.
อะไรเนี่ย
Hulk.
เอ้ยมา
ไปเลยมาเล่น
Got it.
แล้ว
เกมป่ะนอนดู เองโหลด
Now Hulk.
Resident มาเล่นกันเถอะ
แมวกลัวผี
Miguel Veloso.
คุยต๊ด
ไอ้สัตว์
Daniel Alves.
อีวีหกอ่ะ
โอ้ย
The ball's with Ronaldinho.
ไปแล้วไอ้
โอ้โหเล่นอย่างนี้
มาแล้ว หลอกงู
Plays this forward.
ตอกบอลไหลโอ้สวยงามอ่ะ
Fabio Coentrao.
สวยงามแต่โดนแย่งนะครับ
แย่งอะไรครับ
Cristiano Ronaldo.
น้องบอลน้องบอล
Miguel Veloso.
น้องบอลอ่า
Here's Cristiano
ทำ
โด
ได้ได้ได้เต็มได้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 
Ronaldo.
โอ้ย โอ้ย
ขอบคุณมาก
เอ้ามันไม่ส่งตัวนั้นวะ
Wants to get this forward.
อะไรใน เชฟกระทะเหล็กนี่แหละไอ้เหี้ย จังไร
เชฟเตือน
Cristiano
เบาๆค่ะ
โอ้โห
Ronaldo on the ball.
เบา
พลิกไม่ได้ส่ง
เอาผัดโอ้โห
ไหลแล้วโอ้โห
Now he's ready for the shot.
จังหวะ นี้แล้วโอ้ย
เอ้ย
He created a great chance there.
เบาๆครับน้องเกมเบาๆครับ ที่เล่นเกม
Oh, such a good ball to get him
อยู่ครับ
อย่า
through. Showed real vision and awareness then in trying to pick him out.
มาแล้ว เปิดมุมครั้งแรกของโปรตุเกส
อย่าส่งไม่ไก่ด้วย
ไหลเพื่อน
เข้าไม่เข้า
เห
Picked off the
โดนแย่งไป
ี้ย
ball.
ได้ครับอ่าโปรตุเกสได้บอลขึ้นมา ทำไงครับโอ้โห
เอ้ยทำไงดึงดึง
ไอ้อ้วนทำแน่
ดึงโอ้
ดึง
แหลก อัดแล้วแหลกเลย
We're in the thirtieth minute.
เมดโอ้โห
โอ้
Penalised for that challenge.
โอ้ฟาวอะไรอะ
ทำงี้ได้ไงอะ
พุ่งล้มเนี่ย
เฮ้ยยังยังมาจะดูนะจะดูคลิป
โอ้เดี๋ยวต่อยเลย
Sandro.
เสียงดังจัง
โดนแล้วโดนแล้ว
Cristiano Ronaldo makes the
ส่งมาถึงโรนัลโด
เดี๋ยวไล่ลงจากห้องเลยเนี่ย
interception.
โรนัลโด โรนัลโดมาแล้วเอ้ยมาแล้ววิ่งมา สู่ความอึด อันไกลโพ้นโอ้โห
Bad tackle. Oh, awful
ไล่ออก
จังหวะนี้ใบเหลืองแล้วดู
tackle, really.
ดูกรรมการวิ่งมาใบเหลืองแล้วเป็นไง
Free kick. That is a yellow card.
ใบเหลืองใบเหลืองนี่
I think he knew it was coming too as
อะไร
ใบแดง
soon as he went in for the tackle.
นี่แดงแป๊ดเลย
Put him under pressure now. You just can't go round diving in for
เอา ไงดีครับโด
ปวดเยี่ยวยืนค้ำคาอยู่
challenges like that.
โดยิงแล้วโอ้ยสก
Portugal take a free kick.
ทำไมทำไมคุณบอลพานแบบนี้อ่ะ
เออเนาะแพ้แล้วผ่านเนาะ
The ball's with Hulk.
น้องน้องนิวเนาะ
เออห่า
โอ้ย
กูผิดอีกไอ้สัส
แล้วบอกคุณมุกทิ้งโอ้โด
Got in.
ดีอย่าไปออกเสียงนะ
เออ
Here's Fernandinho.
กำดังกันนะฟังไม่
โอ๊ยอะไรอะไรเอ้ยยังงงนอนเลย
ใส่ได้เลย
ฟาวสองสองเท่ากันนะครับตอนนี้
Thiago Silva.
แต่สกอร์นำอยู่หลุดเดียว
Intercepts the pass.
เอาไปไม่ได้
โอ้โหหลุดไม่หลุด
เหนื่อยกันเลย มิกปี้มาก
Hulk.
รอดดากโดไปได้ไงเมื่อกี้
เชียร์แล้วนี่อีก
มาแล้ว
Daniel Alves.
ส่งไปเลย
ถ่ายลิสตรีมมันเปล่า
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
Miguel Veloso.
โอ้โหประทัดอย่างรุนแรง
ดูดูดู
แหลกจังวะ
ดูด้วยคุณทำอะไรอยู่
Fabio Coentrao.
แคสเกม
Raul Meireles.
กู
มั่วเล่นเกม
เออเล่นเกม
มั่วสัมผัสจอย
เอ้ยโอ้โหน่าจะทิมได้คืนกลับมาครับ
มั่วมึงดูจอคอมนั่นแหละ
And now the counter-attack.
โอ้โหเนม่าโอ้โหโอ้โห
Difference of one goal here with the
โอ้โหอย่างคล่องโอ้โห
โอ
half-time break coming up.
้
โอ้โห
เดี๋ยวเราไป เจอเอ็น
The pass cut out.
บีเอ กันต่อน้องบอล
Nani.
อย่าอย่า
นักบอลเล่นไม่เป็น
Meireles.
เป็นมั้ง
เห็นเลย
เออ เออ เล่นไหมล่ะแคท
Thiago Silva.
เยี่ยเนม่าอยู่ไหนเนี่ยเนม่าเสียงเรียกหา
It's on for it.
นอกจอได้
เสียงเรียกหาสัมผัสคู่
อือหือ
Fernandinho.
เน
สิบศูนย์
เนเนม่าจะมาสู้นานี่ได้ไงเนม่ายิงเข้ายังว้า
สิบศูนย์โชย
เอาให้ได้เลยมาสิบศูนย์มารอเลย
Helder Postiga.
โอ้โหมาแล้วมาแล้วเนี่ยโอ้โห
Played into space.
ยิงเลยเนี่ย
เยี่ยใส่ถุง
เอ้ยเหี้ยสตาร์ทอะโว้ย
It's through. A chance.
ไม่เข้าไง
โอ้
อ่ะ
ยไอ้สัตว์สตาร์ทเลย
มันไม่ ไอ้ลูก
ซัดไปแก้ว
โอ้
Bomb.
ไอ้ เบาๆดิไม่ได้เชียร์
Two goals for the
อะไรนะ
บอล
โดนโด
good and they're set fair.
เฮ้ยกดอะไรเว้ยคนดูก่อนแบบ โอ้โหแบบ
Afraid that one's down to the goalkeeper.
โอ้โหโดนโดซัดไปแล้วอะ
มีมีเกียร์อะมีเกียร์กดสตาร์ทอะดู
Well, they say all goalkeepers are crazy, and after that, maybe
อะไรอะอา ดูอะไหน
อะไรอะดูอ่ะ
ไหน ไหนไหน
กดสตาร์โอ้ไม่กดสตาร์ทแล้วเข้าแล้วนี่ดูไม่ได้
มันนี่เข้าปะล่ะ
ความเทพของโรนัลโดนะเว้ย
อุ้ยดูดูเกมดูเนม่าดูเนม่าไอ
So it's now two without reply.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Yeah, we've seen it before that one nil can be a
มี
ดู
fragile
ของดีไม่ใช้เป็น
เนม่า
scoreline, but now that they have that extra cushion,
ประโยชน์
มีอะไรอะ
two should be enough.
มีไอ้นั่น
แล้วก็ไอ้นู่น
Raul Meireles.
ไม่เป็นเลยเวลาอัดรายการ
เอาเอา
ทำไมมึงเล่นเน็ตนานจังวะ
It'll be a throw-in.
ไอ้สัสใครกดตรงนี้วะ
เล่นไม่เป็นเลยอัดรายการ
อะไร
João Pereira.
ให้ดูด้วย
ชวบอ่าหลองโอ้โห
The whistle goes, and it's the end of the first half.
จบหมดครึ่ง แรกนะครับ
หมดครึ่ง แรกนะครับ
Well, it's always a good sign for a team when they're not really playing
โปรตุเกสนำบราซิล ไปสองประตูต่อ
แท็บดิ
that well, but
ศูนย์
กดแท็บแท็บก่อน
they've still got a lead. But I still think they need a lot more wit in what they're doing.
เล่นไปกี่นาทีแล้ว วะ
ไม่รู้กดก่อน
It's a lead, but not a decisive one. two nil the score.
นี่เนม่าดูเกมดูเนม่าเกมดูเนม่ารอ
มาสู่ครึ่งหลังโอ้โหส่งให้
Portugal
ผมให้ผมให้
แล้ว
Brazil.
ผมให้
น้องบอลใจดีเหลือเกิน
ไปแล้ว
แบบการหลอก
โอ้นานี่พลิกเจอนานี่พลิกงูครับ
นั่นนี่นั่นนั่น
โอ้โห
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ได้ต่อได้ต่อโอ้ยยังไงส่งให้เพื่อน
Helder Postiga's there.
เพื่อนยิง ไหมไม่ยิงตลบ
โด
Cristiano Ronaldo.
ไม่เข้าทิ้ง
อ้าว
Miguel Veloso.
เอ้าไม่ได้มอง กัน
He didn't have much on there. I thought he had to go it alone.
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
And Marcelo.
อ่า อ่ะปุ๊บ ส่งมา
Morales
ตั้งบอลโปรตุเกสครับโตกลับ จะโตกลับ
plays this forward.
โอ้โห กำเฟนมา ไปแล้วโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโด
Good width.
โอ้โห ขาหักดิ ขาหัก โอ้
Through and still going.
โอ้โห
Across.
อะไรเนี่ยส่งมาเนี้ยหมงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
Elder Postiga.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนานน
เฮ้ย
Yet another goal.
ี่โอ้ สามประตูต่อศูนย์
เอ้ ย
They have a
เหมือนไฟหลัง
เพลง
three-goal
เที่ยว
เพลงเพลง อ้า
advantage, and that's lovely enough.
บอลบอล ไอ้
เพลงเพลงใหม่ไอเท่งคือเพลงอะไรวะ
ออนแอดออนแอด
ออแดดออแดดไง
ออนแอด
The keeper just didn't deal with it, and his team have paid the price.
นี่ ดูคนหลอก เรานะนี่มาดู ภาพ replay ย้อนหลังนะครับ
Well, it still had to be finished properly.
โรนัลโดเรียก มาหักหลอก
ขาหักสองสามตัวเลยครับนี่ขา
Well done to the
หัก
เปิดนานี่
goalkeeper, but the keeper should have done a lot better.
มงมงติดขานะปึ๊บยิงติดนานี่ซ้ำโอเค
นี่พี่
จัดไปโอเคครับ มาเริ่มต่อกันครึ่งหลังลงมาก็ โปรตุเกสก็เป็นฝ่ายขึ้นนำอีกลูก หนึ่ง
We resume again.
เอ้ยเนม่าเนม่า
The score is three nil.
หรอก เนม่าหรอก
เอ้ยแป๊บนึง
เราเราไม่เอาลูกยิงอะเราจะดูสเต็ปนักบอลครับแต่ละตัว
โอ้โหนี่สเต็ป แคส จริงปั๊บชิงโอ้โห
Fernandinho. Alexander Pato.
โอ้โหมองลูกไม่เห็นเลยอะโอ้โห
อ้าวง่วงนอนนะครับ
Nani. Now the chance! Elder Postiga.
โอ้ โอ้โอ้
It is. They really are turning the screw now.
โอ้ โอ้โอ้ แป๊บนึงนะสี่ประตูต่อศูนย์
Put that down to good finishing or poor defending.
โอ้ โห โปรตุเกสอย่าร้องไห้โปรตุเกส
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
So good, he didn't even have to
โปรตุเกสอะไร
อย่าร้องไห้
บราซิล
<laughs> บราซิลอย่าร้องไห้นะครับโกงแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย บอกแล้ว
They have this game in their hands now.
ไม่ใช่อะไรการเลยให้
โอ้อย่าอ่อนให้ครับเล่น ไหนล้างตาไหน
João Moutinho.
กลับไปใส่ปี๊บคุม
ครั บ
Veloso.
แกอย่างงี้ไงน้องมุกเลยไม่รักอ่ะ
ไป อะไรไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว
But where you
อะไรกับมัน
go, where you
Thiago Silva.
go.
โอ้ย
ไม่เกี่ยวอะไรเขาครับ
The ball's with Ronaldinho.
ผมไม่ยุ่งแล้ว
Here's Marcelo.
เจ็บดิ เจ็บ
เธอไปไม่ลาสักคำ
แล้วก็สีเยี่ยมกับโกคันนะครับอย่าลืมครับ
มาแล้ว
And Marcelo.
ดูซิว่าบราซิลจะตีไข่แตกได้หรือไม่
Ball's with Ronaldinho.
บ๊ายบายนะจ๊ะ
João Pereira.
เอ้ยนี่โอ้โห
They may well get a bit more on the flank.
ไม่ โอ้โห
They'll certainly find more space out there.
กลับไป เล่นไมค์ครับแล้วทำเฟซให้กูซะ
Daniel Alves.
โอ้
ดีกว่า
เอาบาสดีกว่าเรื่อง
เอ้ยติด
He's got in.
บาสเดี๋ยวชนะ มาอีกแล้วโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
โอ้ โอ้โอ้อะไรครับอะไรครับโอ้
Oh,
เอ้ย
ย
ตอนนี้ผมเอาโกมาให้เอสั่ง
it's a finish with class written right across it.
เอสั่งเขาเขียน ป้ายว่าให้ทำยังไงเขารู้เลย
Clear
ผมห้า
<laughs> ไม่
now, it's just a question of how many more.
สุดแล้ว ไอ เอบอกเขียนป้ายให้กูได้มั่งตอนอัดรายการ
<laughs> ไม่มีอันนี้ไม่มีครับเราอัดสด
เอเอบอกจะ นี่กันนี่กันบทบทเอบอกกด
A well-placed lob.
จักรยานถ้ากดตาตีกูไม่ว่าให้กดสามเหลี่ยม
เออ
Beautiful lob,
<laughs>
To find the net. The keeper
โอ้
เอ้ใช่
ดูดู อายอายกล้องมั้ยไหมเนี่ยอัดกล้องไว้แน่ๆเห็นไหมอัดกล้องดูดูดูโอ้จังหวะนี้
เอ๊ะใจกูกดสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมกูกดให้
โอ้ น้ำตาจะไหลแล้วครับ
มาครับ
ฝั่งบราซิลน้ำตาจะไหลแล้ว
ซัดเกือบครึ่ง โหลแล้วเนี่ย
Going forward,
เดี๋ยวรู้เลย
and he may need to enlist support here.
โอ้ย
มันจะเป็นยังไง
โด โรนโรนโย โอ้โห
Taking a deflection.
อย่างน้อยเกมละกี่นาทีว่าเกมเนี้ย
สิบ
ก็สิบนาทีมั้ง
เออ
โอ้อัพสองชั่วโมงถ้าอัพลงอ่ะ
João Moutinho.
ขาย
ก็
The ball's with Cristiano Ronaldo.
ฟับโลไปโลไปไปไม่ได้
กูเล่นกูเล่นสองชั่วโมงโอ้โห
Hulk.
จบ
โอ้เมื่อกี้ควายโง่อะ
อะไรครับ
มีเซิร์ฟด้วย
Well, they're just not realising their potential.
นี่ต่อบอลต่อบอลโอ้โหสวยงามมากส่งให้สุดท้ายส่งให้โรนัลโด
They have to play them out product.
ก็
ความแข็งแกร่งดูครับความแข็งแกร่ง
The linesman's kept his flag down.
ฟับโอ้ โห
It's opened up
อะไรวะ โรเตเต้
โอ้
nicely for him.
คืออะไรวะ
ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ลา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 
Now Neymar.
อืม
Pepe. No, it's been picked off. The ball's with Ronaldinho.
วอลเปเปอร์ คืออะไรวะ
Chance for a counter then.
โอ้โห
มาแล้วนี่มา
เนมา
นี่มา
มา
โอ
โอ้โห้
ยเจอรถถังชนเข้าไปครับ
ย
Brazil with a free kick.
สเลนเดอร์กันเปล่า
เจอเดอะซิมสาม
เดี๋ยวมีไหมลงไปแล้ว
อะไร เลนไหลออกอู้ยิงมาเปลี่ยนตัวเลย
กดผิดพอดีกดผิด
Decent strike.
เข้า
อย่าดีเดี๋ยวก็แพ้โหอย่าร้องไห้
And the keeper's there to claim it.
I think he might have been better going for a cross in that
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ได้
อ้าว
position.
ตังค์สิบบาทนี่ไม่ให้จริงครับเอ๊ะ
El Postiga.
จบเลย
อะไรครับ
Here's Cristiano Ronaldo. They're off on the counter.
ตรงนี้จบเลยอะ
นุนโดโอ้
โอ้โหอะไรล่ะ
อะไรวะ
The ball's with Pato.
เป็นไร
เข้าใจละ
Looking to thread it through.
ไอ้ชีวิต
โอ้ไหลมาอีกแล้วโดนโด
อ่ะมีไอคลิปอีกไอ้เหี้ย
El Postiga.
โอ้
แล้วก็ยังไงนิ้ว
โอ้ยไม่ตรง กรอบ
Almost made it six for the day.
เฮ้ยเฮ้ย
He was right in front of goal and he probably should have scored to be fair.
เกือบ เข้าครับจังหวะนี้ มา
ใช่
ตั้งแต่จากประตู
ใช่เล่น
Now David Luiz.
มาเล่นดีแล้วครับมา
Here's Marcelo.
ใช่เล่น
ไปเลย
เอ๊บอกแค่เอ๊บอกแค่ห้าศูนย์พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องนั่นแล้ว
โอ้เล่นดีเล่นดีแล้วได้ได้ได้
Here's Neymar. Marcelo.
ได้จัดไปน้องบอล
Fernandinho.
พลาดอะไรวะนิว
อุ๊บ
อะไร อะ
This is lovely passing to watch.
พลาดอะไรวะ
โอ้ย ควายเลยครับ
จบไม่ได้เปิด
Cristiano Ronaldo cuts it out. They're breaking out quickly here.
อย่าหลอกดิ
Cristiano Ronaldo on the ball.
เดี๋ยวโง่
โอ้โห
Now Ronaldinho
โดไม่วิ่งอ่ะ
โอ้ยเด็กใน
wants to get this forward.
ชาตินี้จริงๆเลย
เขาเรียกว่าไม่รู้กัน โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อือหือมันต้อง
ปวดหัวว่ะ
Cuts it out.
มีอะไร
เฮ้ย เปิดไฟทำนี้ได้ไง
It's on for him.
ดี
เอิร์กเอิร์กอ่าได้แล้วอือ
เดี๋ยวหัวเลย
บอกแล้วเล่นดีแล้วบอกแล้ว
โอ้ยสไลด์ว่าว
Chance.
บอก แล้วเล่นดิ
And it's off the coverage. Comes to